The Outdoors หรือว่า The Great Outdoor นับเป็นแผนที่ใหม่ เรียกได้ว่าเป็นส่วนขยายที่อยู่ด้านนอกของโรงแรม โดยเราสามารถไปที่โซนด้านนอกของ hotel ได้ ผ่านห้องที่ เก้าสิบ โดยใช้อุปกรณ์ช่วยตัดหรือว่า Multi Tool รวมถึงกุญแจกะโหลกที่เราสามารถหาได้ใน Jeff Shop และเมื่อเราผ่าน The Outdoors มาได้ เราก็จะมาโผล่ในประตูที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึ่งนั่นหมายความว่าเราเนี่ยจะผ่านบอสถึง สอง ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Figure ในด่าน หนึ่งร้อย หรือว่า Grumble Queen ก็ตาม ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงปีศาจและ Entity ตัวต่างๆ ที่ปรากฏตัวให้เราเห็นใน The Outdoors ทั้งหมด แปด ตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีวิธีการจัดการและที่มาไม่เหมือนกัน ก่อนจะไปดูเนี่ยอยากจะฝากร้าน DDEEDShop เอาไว้นะครับ เป็นร้านที่เติม Robux ได้คุ้มที่สุดแล้วที่เคยเจอมา แถมสินค้าอื่นๆจากเกมดังๆเนี่ยก็มีอีกเพียบเลยนะครับ เช่น map Grow a Garden กดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปใช้บริการและดูสินค้าอื่นๆได้เลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า Entity ตัวต่างๆใน The Outdoors หรือว่า The Great Outdoor เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจาก Entity ตัวเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือ World Lotus แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า World Lotus เนี่ยเป็นใครและต้องการอะไร ทำไมมันถึงเป็นต้นตอของเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้น แถม World Lotus เนี่ยยังสร้าง Entity ตัวต่างๆ ให้มีความคล้ายคลึงกับ Entity ที่เราเคยเจอใน map โรงแรมอีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Figure นะครับก็มีความคล้ายคลึงกับตัวละครอย่าง Bramble Eye Stalk ที่มีความคล้ายคลึงกับ Seek Mandrake ที่มีความคล้ายกับ Screech แล้วก็ Giggle แน่นอนครับ Entity เหล่านี้ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยแต่ละตัวนอกจากจะมีความสามารถที่คล้ายกับ Entity ตัวเก่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปเจาะลึกถึง Entity แต่ละตัวกันเลยดีกว่า ว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันที่น่าสนใจบ้าง จะเอาตัวรอดยังไง ถ้าจะต้องเจอกับพวกมันในสถานการณ์ต่างๆ Entity ตัวที่ หนึ่ง Snare เป็น Entity ตัวเดียวที่จะปรากฏอยู่ในด่านอื่นด้วยนะครับ ซึ่งด่านนั้นเนี่ยก็คือด่านโรงแรมนี่แหละ รูปร่างของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแผ่นสีเขียววางอยู่บนพื้นนะครับ มีรูสามารถให้หนามเนี่ยโผล่ออกมาเพื่อที่จะทิ่มแทงคนที่เหยียบไปบนพวกมันได้นะครับ อย่างที่บอกไปว่า Snare เนี่ยเป็น Entity ที่เคยปรากฏตัวให้เราเห็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับคงไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายอะไรมากมายเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ ติดอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือในแผนที่ The Outdoor พลังชีวิตของตัวละครเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเก็บเลือดเอาไว้เพื่อที่จะเอาตัวรอดในด่านสุดท้ายใน The Outdoors และ Snare นี่เลยครับ เป็นตัวละครที่ทำให้เลือดของเราเนี่ยค่อยๆ ลดลงทีละน้อยทีละน้อย เหตุผลก็คือใน The Outdoor นี้นะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมืด และบริเวณที่มืดนี่เลยครับที่ Snare เนี่ยชอบไปอยู่กัน ความน่ากลัวของ Snare นะครับยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เมื่อมันยังสามารถปรากฏตัวอยู่ในด่านที่เราเนี่ยจะต้องวิ่งหนีตัวละครอย่าง Eye Stalk ซึ่งเราจะต้องใช้ความเร็วพอสมควรเลยนะครับและสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยถึงขั้นหยุดวิ่งเลยก็คือ Snare นี่แหละครับ ถ้าสมมุติว่าเราเผลอไปเหยียบมันเมื่อไหร่นะครับ แน่นอนเรายังมีโอกาสรอดอยู่ แต่ถ้าเราเหยียบเพิ่มอีกสักอันนึงเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆน่าจะไม่รอดแล้ว และเชื่อเถอะครับ ในระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ยเราจะได้เจอ Snare ไม่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปด อันอย่างแน่นอน เป็นยังไงครับกับ Entity ตัวแรกที่ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่เคยปรากฏตัวให้เราเห็นมาแล้วนะครับ แต่ความอันตรายของมันเนี่ยไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน และวิธีการเอาตัวรอดจาก Snare เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย แต่ทำยากมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการสังเกตครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสรอดจากการ Snare ได้มากเลยก็คือ อุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหรือว่าไฟฉาย
โอ้เสียงมันไกลมาก เสียงมันไกลมากกับดักเพียบเลย กูอื้อได้แล้ว
ไปกันที่ Entity ตัวที่ สอง กันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Surge ตัวละครที่มาในรูปร่างของสายฟ้านะครับ ถูกสร้างมาเพื่อเลียนแบบ Rush ที่เราเนี่ยจะต้องเข้าไปหลบในตู้ให้ทันก่อนที่มันจะเดินทางมาถึงตัวเราง่ายใช่ไหมครับ แน่นอนครับ Surge เนี่ยจะถือว่าเป็น Entity ที่เข้าใจง่ายมากที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือการหลบไม่ให้มันเห็นตัวของเราแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมมีข้อมูลอีก สี่ อย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับ Surge นะครับ นั่นก็คืออย่างแรกครับ ก่อนที่มันจะลงมาเนี่ยมันจะมีเสียงฟ้าผ่า พร้อมกับสายฟ้าสีเขียวปรากฏขึ้นบนฟ้านะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งด้วยกัน และนั่นก็คือสัญญาณที่บอกให้เรารู้เอาไว้เลยนะครับว่ามันกำลังจะมา และสิ่งที่เราจะต้องตามหานะครับก็คือตู้สักตู้หนึ่ง อย่างที่สองนะครับที่ควรรู้เกี่ยวกับ Entity ตัวนี้ก็คือ เราไม่สามารถหลบตามจุดบอดต่างๆของ map ได้นะครับ ยกเว้นกระท่อมหรือว่าในบ้าน อย่างที่สามนะครับก็คือ Surge เนี่ยจะต่างกับ Rush ตรงที่มันจะไม่เปิดประตูให้เรา ในบางครั้งถ้ามีทางแยกเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นเรานี่แหละครับที่จะต้องตามหาทางออกของตัวเองอยู่ดี และอย่างสุดท้ายจริงๆเลยนะครับก็คือ Surge นั้นจะไม่ฆ่าเราทันทีถ้าหากมันเดินทางมาถึงเราแล้วนะครับแต่มันจะทำ damage ใส่เราทีละ สี่สิบ ซึ่งถือว่าแรงมากๆนะครับและโอกาสที่จะรอดเนี่ยก็แทบจะไม่มีอยู่ดี
ว้ายเราจะไปยังไง เราจะไปยังไง แอบตรงนี้รอดไหม โอ้ย ไม่รอด อาจจะต้อง
Entity ตัวที่ สาม นะครับ Groundskeeper จะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ดีก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าดีแค่ในบางครั้งเท่านั้น Groundskeeper นะครับ ถูกสร้างมาเพื่อให้ปกป้องเดอะสวนหรือว่า The Outdoors และถูกทำให้แน่ใจว่าพื้นที่บริเวณนี้นะครับ จะยังคงเป็นแบบนี้อยู่ เช่นการช่วยกำจัด Entity ตัวต่างๆนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ด้วยอาวุธของเขาอย่างเคียว แล้วก็คอยจับตาดูไม่ให้ใครนะครับทำลายหรือว่าเหยียบหญ้าในพื้นที่ของ The Outdoors ซึ่งหลาย ๆ ครั้งนะครับที่ตัวละครผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเดินเหยียบหญ้าหรือว่าเดินผ่านพื้นที่หญ้าบ้างเป็นบางครั้งนะครับและการกระทำเหล่านี้นี่เองทำให้ Groundskeeper นั้นโกรธแล้วก็พุ่งตรงมาหาเรานะครับกำจัดตัวละครของเราซึ่งถ้าเราถูกเขาจับได้เมื่อไหร่นะครับจะเป็นการการันตีเลยว่าเราเนี่ยจะต้องตายและกลับไปเริ่มใหม่อย่างแน่นอน วิธีรอดจาก Groundskeeper นะครับที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดเลยก็คือ การที่เราเนี่ยควรที่จะพยายามใจเย็นๆ มีสตินะครับรอให้ Groundskeeper นั้นเดินผ่านไปไกลๆก่อน ในขณะที่เราจำเป็นที่จะต้องเหยียบหญ้านะครับส่วนถ้าหากเราถูกโจมตีโดย Mandrake นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยใจเย็นๆมีสติอีกแล้วนะครับแล้วก็ เดินไปตามทางห้ามเหยียบหญ้านะครับ ไปหา Ground Keeper ครับ แล้วเขาเนี่ยจะทำการกำจัด Mandrake ที่เกาะตัวเราอยู่ให้เราเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องนำไปส่งคืนหลุมของมันเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะต้องนำ Mandrake ไปส่งคืนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องเดินผ่านหญ้าไปนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเนี่ยรอดจาก Mandrake แต่ไม่รอดจาก Ground Keeper Entity ตัวที่ สี่ นะครับ Mandrake ตัวละครที่จริง ๆ แล้วเนี่ยก็เป็นเพียงแค่พืชชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในสวนโชคร้ายนะครับที่ถูก World Lotus ทำให้กลายเป็น Mandrake เพื่อที่จะต้องกรีดร้องใส่ศัตรูของมัน Mandrake นะครับถูกทำเลียนแบบตัวละครอย่าง Giggle แล้วก็ Screech ที่เสียงของมันเนี่ยจะถือว่าเป็นภัยสำหรับเรานะครับ Mandrake จะอยู่ตามบริเวณต่างๆของ map เลยนะครับรอให้เหยื่อของมันเนี่ยเดินมาใกล้ๆ จากนั้นมันก็จะพุ่งโจมตีไปหาเหยื่อของมันกรีดใส่เหยื่อจนทำให้ตาลายก่อนที่จะหมดสติไปในที่สุด damage ของมันนะครับจะถือว่าเป็น damage ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถตายได้เลย ถ้าเราไม่สามารถนำ Mandrake ที่กระโจนใส่เรานั้นไปคืนไว้ในหลุมได้ทัน เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เราจะต้องใช้สติพอสมควรเลยในการจัดการกับมันนะครับเมื่อ Mandrake ตัวนั้นเนี่ยกระโดดใส่เรานะครับเราจะต้องจับมันเอาไว้แล้วก็เดินตามสายหรือว่าตามรากของมันไปที่หลุมเดิมที่มันกระโดดออกมานะครับแล้วก็คืนมันกลับเข้าไปที่หลุมให้ทันก่อนที่เราเนี่ยจะหมดสติความยากของ Mandrake นะครับจะอยู่ที่บางครั้งนะครับมันสามารถโจมตีเราได้พร้อมกันหลาย ๆ ตัว อยู่ที่ว่าเราจะซวยเจอมันพร้อมกันแบบนั้นหรือเปล่านะครับอีกอย่างก็คือ Mandrake เนี่ยสามารถโจมตีเราได้ในขณะที่ Ground Keeper นั้นก็อยู่ใกล้ ๆ เช่นเดียวกัน หมายความว่าถ้าเราจะต้องเอา Mandrake ไปคืนที่พื้นหญ้านะครับเราก็จะถูก Ground Keeper นั้นโจมตีอยู่ดี ซึ่งวิธีการรอดจากสถานการณ์นี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องอุ้ม Mandrake ตัวนั้นแล้วก็เดินตรงไปหา Ground Keeper เลยนะครับขอแค่เราไม่เหยียบหญ้าเท่านั้น Ground Keeper ก็จะจัดการกับ Mandrake ตัวนั้นให้เราโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอามันกลับไปคืนที่หลุมเลย
มีอะไรเราก็จะรีบๆจอดเนาะ แล้วก็มองตามเอ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว นี่ไง หยิบมันออกมาแล้ว ไม่ กูทำอะไรผิด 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 เออมันสามรอบแล้วนะเว้ย แบนเด็ก
Entities ตัวที่ ห้า นะครับก็คือ Eye Stalk ถือเป็น mini boss ตัวหนึ่งนะครับซึ่งให้ feel หรือว่าความรู้สึกไม่ต่างจาก Seek เพราะมันก็คือตัวละครที่ถูกสร้างมาเพื่อเลียนแบบ Seek นั่นเองนะครับ เทคนิคในการผ่าน Eye Stalk นะครับจริงๆ แล้วไม่มีอะไรที่แตกต่างจากการวิ่งหนี Seek เลยนะครับนั่นก็คือการสังเกตทางแยกให้ดีนะครับว่าทางไหนที่เป็นทางที่เราสามารถเดินผ่านไปได้ ส่วนความยากของการวิ่งหนี Eye Stalk นะครับมีอยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกนะครับก็คือจะไม่มี guiding light นะครับคอยนำทางให้เรา ซึ่งเราจะต้องใช้ทักษะในการสังเกตแล้วก็จำเส้นทางเองเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งนะครับในขณะที่เราวิ่งหนีอยู่เนี่ยจะมีกับดักนะครับชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า snare คอยปรากฏตามทางอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่ง snare เนี่ยนอกจากที่จะทำให้เรานะครับโดน damage แล้ว ยังทำให้เราจะต้องหยุดวิ่งเป็นเวลาถึง สอง วินาทีด้วยกัน แถม snare นะครับยังเป็นกับดักที่มองเห็นได้ยากด้วย ถ้าสมมติว่าเราไม่มีไฟฉายหรือว่าโคมไฟเนี่ยดังนั้นนะครับการวิ่งหนี Eye Stalk สำหรับผมแล้ว ความสามารถในการสังเกตถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย
โอเค ขวา โอ้เสียงมันไกลมาก เสียงมันไกลมากกับดักเพียบเลย กูอื้อได้แล้ว ตัวอะไรวะ เออ
Entity ตัวที่หกนะครับก็คือ Monument อนุสาวรีย์สยอง เดิมทีแล้วนะครับ Monument เนี่ยก็คืออนุสาวรีย์ธรรมดานี่แหละที่ถูกตั้งอยู่บริเวณต่างๆของแผนที่นะครับจนวันหนึ่งนะครับมีการเกิดขึ้นของ Entity Monument เนี่ยก็ดูเหมือนจะถูกใช้เป็นเปลือกหอยสำหรับปีศาจบางตัวนะครับที่มีรูปร่างคล้ายๆกับแมงมุม Monument นะครับเป็นตัวละครที่จะว่ายากต่อการจัดการไหมก็ต้องบอกว่าไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่น่ารำคาญดีกว่า เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ Monument นะครับเจอเราเนี่ยมันจะค่อยๆเดินตามเราไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่จะทำให้มันหยุดเดินตามเราได้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องหันไปมองมัน เมื่อมีใครสักคนมองมันอยู่นะครับ Monument จะทรุดตัวลงไปกับพื้นนะครับแกล้งทำเป็นอนุสาวรีย์ธรรมดาธรรมดาซึ่งเมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับความยากในการรับมือกับ Monument เนี่ยก็คือเราจะต้องคอยหันไปดูมันอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียสมาธิไปกับการจดจ่อกับบางอย่างนะครับจนบางครั้งผมก็เผลอเหยียบหญ้าต่อหน้า Groundkeeper นะครับและก็ถูกกำจัดไปในที่สุด ถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยก็ปล่อยให้มันเดินตามไปเฉยๆได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่า Monument เนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถฆ่าเราได้โดยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งมันก็จะสามารถทำได้ถ้าหากมันเข้าถึงตัวเราใกล้พอ และวิธีการที่จะช่วยให้เรารอดจาก Monument ได้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยอย่างน้อยก็ควรที่จะเปิดเสียงระหว่างที่เล่นเอาไว้ด้วยนะครับคอยสังเกตหรือว่าฟังเสียงเท้าของ Monument เอาไว้ดีๆ เมื่อได้ยินว่ามันเข้าใกล้มานะครับก็ลองหันกลับไปดูสักหน่อย แต่ในระหว่างที่หันเนี่ยก็พยายามอย่าเพิ่งเดินไปมานะครับไม่งั้นเราอาจจะเหยียบกับดักหรือว่าเผลอไปเหยียบหญ้าต่อหน้า Groundkeeper ก็เป็นได้ เพื่อนๆจะสังเกตเลยนะครับว่า Entity ส่วนใหญ่ที่อยู่ใน Outdoor เนี่ยจะเป็น Entity ที่เราจะต้องใช้ทักษะในการสังเกตหรือว่าใช้สติค่อนข้างมากในการเอาตัวรอดจากพวกมัน
กระโดดใส่เรา อาจัว เฮ้ย ไม่เห็นคุ้นเลยว่ามีอันนี้อยู่ อย่าไปสนใจลุงครับ อย่าไปกวนคุณลุงก็พอ มีอะไรให้ผมช่วยบอกได้นะครับคุณลุง แต่ลุงอย่ามาขวางผม อ๋อ ลุงไปอึโอเคครับ ลุงอึไปก่อนนะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ กลัวแล้ว มันไม่เคยอยู่ตรงนี้อ่ะ
เช่นเดียวกับตัวละครตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Bramble Entity ตัวที่ เจ็ด Entity เสาไฟที่ถูก Verlotus เข้าควบคุมและตามล่าเรา ความสามารถของมันนะครับจะถูกทำเลียนแบบตัวละครอย่าง Figure นั่นก็คือมันจะมีประสาทในการได้ยินที่ดีเลิศนะครับทำให้การเผชิญหน้ากับมันเนี่ยเราจะต้องย่อแทบจะตลอดเวลาเลย แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับสำหรับ Bramble ในฉากที่เราเจอมันเนี่ยแม้ว่าเราจะรอดหรือว่าไม่ถูกพบเห็นจากการที่เรานั้นย่อแล้วก็เดินก็ตามนะครับแต่อีก damage หนึ่งที่มันสามารถทำได้กับเรานะครับและแรงมากๆเลย ก็คือ damage จากการมองเห็นแน่นอนครับ ตัวละครอย่าง Figure เนี่ยเป็นตัวละครที่มีทักษะในการได้ยินที่ดีมาก แต่มันไม่เห็นเพราะมันไม่มีตานะครับ แตกต่างจากตัวละครอย่าง Bramble นะครับ มันเนี่ยสามารถมองเห็นเราได้ในบางครั้งที่มันเปิดไฟ และเมื่อเราสัมผัสกับแสงไฟที่มันฉายมานะครับ เราก็จะโดน damage อย่างต่อเนื่อง เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยตายไปกับมันบ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกเลยว่าการรอดจาก Entity ใน map The Outdoor นั้น สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสติแล้วก็ความใจเย็นนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำกับเพื่อนๆในการผ่านด่านตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือขอให้เพื่อนๆใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆเดินไปตัดหนวดของ World Lotus ในด่านเขาวงกตนะครับซึ่งจะมีอยู่ สาม หนวดด้วยกัน ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าจากทางด้านขวาของทุกหนวดนะครับเพื่อที่จะเดินไปตัดหนวดมัน โดยสามารถสังเกตได้จากหนวดที่พาดอยู่ตาม map ต่างๆนะครับจำเอาไว้ว่าอย่าพยายามทำเสียง หรือว่าทำเสียงให้น้อยที่สุดนะครับมองหาตู้ที่จะเข้าไปแอบด้วย เพราะมันเนี่ยจะไม่ปล่อยเราไปอย่างแน่นอนถ้าหากมันเห็นเราแล้วนะครับ Entity ตัวที่ แปด ก็คือ World Lotus เป็น Entity ศัตรูที่ถือว่าเป็นตัวร้ายหลักของ The Outdoor เลยก็ว่าได้นะครับ World Lotus เนี่ยถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับว่า Big Brother คอยควบคุมสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเป็นเถาวัลย์ทั้งหมดนะครับเพื่อกำจัดผู้เล่น นอกจากนี้นะครับ World Lotus เนี่ยยังเคยปรากฏตัวให้เราเห็นแล้วใน map Hotel หรือว่า The Mines ด้วยนะครับ โดยใน map The Outdoor นะครับมันก็คือ Last Boss หรือว่าตัวละครที่คอยควบคุม Bramble นั่นเอง ส่วนใน map Hotel หรือว่า The Mine นะครับถ้าเพื่อนๆเคยเห็นรากที่มีหนามเนี่ยก็ขอให้รู้เอาไว้เลยนะครับว่ามันก็คือตัวละครตัวเดียวกันกับ World Lotus นั่นเอง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ แปด Entity ที่ปรากฏตัวให้เราเห็นใน The Outdoors ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังมี Entity อีกหนึ่งตัวที่ชื่อว่าลุงแกรมปี้ที่มีความสามารถในการรวบรวมกลีบดอกบัวนะครับที่เราเก็บมาเนี่ยให้กลายเป็นดอกบัวดอกหนึ่งส่วนดอกบัวดอกนั้นเนี่ยก็เอาไปใช้ในการปลูกเพื่อที่เราจะได้เกิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าเราตายไปแถมตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับลุงแกรมปี้เนี่ยก็คือพ่อของ Groundskeeper นั่นเองจากข้อมูล Entity ทั้ง แปด ตัวที่ผมเนี่ยอธิบายไปให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยแต่ละตัวมีความสามารถที่น่าปวดหัวไม่แพ้กันเลยนะครับอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอนะครับในคลิปนี้ว่า Entity แทบจะทุกตัวเนี่ยเราน่าจะต้องใช้ทักษะในการสังเกตแล้วก็สติที่ค่อนข้างเยอะในการจัดการกับพวกมันหวังว่าข้อมูลต่างๆในคลิปนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้พัฒนาทักษะในการเอาตัวรอดจากแผนที่ The Outdoor ได้ในช่วงต้นคลิปเพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะเดินทางมา The Outdoor เนี่ยเราก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องสู้กับบอสถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Figure ในห้องที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ Grumble ในห้องที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสำหรับผมแล้วนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็ถือเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศไปในตัวด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้ก็คงจะต้องจบลงประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง BosChoo นะครับสำหรับคลิปนี้ข้อมูล Entity ทั้ง แปด ตัวใน The Outdoors และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ